ยกมือขึ้นมาดูกันเลย เส้นลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หายากสุดๆ บ่งบอกว่าคุณโชคดีมากในหลายๆเรื่อง รีบเช็คด่วน คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง เรื่องของโชคลาง การดูดวง การทำนายโชคชะตา ใช่ว่าจะดูจากวันเดือนปีเกิด ราศี เรื่องของการดูลายมือ ก็เป็นศาสตร์ที่มีการทำมาช้านานมาก ตั้งแต่สมัยโบราณ เรื่องลายมือนี้นั้น ก็มีแตกแยกย่อยไปหลายอย่าง หลายแบบด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ลายมือบนฝ่ามือที่เป็นกากบาท ถือว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะพบกันเลยทีเดียว ที่คนจะมีลายมือแบบนี้ มันมีความสำคัญอย่างไร จะโชคดียังไง เราลองมาดูความหมายของมันกันดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หมายความว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่ง และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็โดนทำโทษเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทางพระเขาเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรม ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน บางที่ยังหมายถึงคนละลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอ รวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเสนลางสังหรณ์ได้ด้วย บางคนเชื่อเรื่องมีองค์ หรือคนทรงเจ้าที่มีอยู่ในตนเอง ตามบุคคลนั้นที่เคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ส่วนใหญ่ลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเชื่อมทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้วครับ แต่มีสติปัญญากล้าคิด กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญ ก็จะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็น ก็เย็นเป็นเหมือนน้ำ แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีความอ่อนไหวในความรักมากๆ จะคล้ายกับรำคาญหรือระแวงเรื่องความรักได้ง่ายๆ ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แต่ก็ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้ และมีความสุขในเรื่องของความรัก เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือเส้นสัมผัสที่หก หรือคนช่างสังเกต ถ้านำไปสอนใคร หรือเป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องความรัก ถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่น ความฉลาด นำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟนหรือคนรัก ก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำมาปรง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัวเป็น จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลวเรื่องความรักอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นคนดัง และฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆตลอด เพราะเกิดจากความฉลาด และช่างสังเกตเกิน จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ